ช่วยเปิดเสียงดังอีกนิดได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
I can only imagine
Yeah, I can only imagine
what it will be like
ได้จะ จินตนาการเท่านั้น
when I walk by your side.
พิมพ์คำว่าอะไรครับ
I can only imagine
ได้
what my eyes will see
แต่จินตนาการถึงเท่านั้น
when your face
อันนี้พ่อเขาครับ
is before me.
นี่คือความรักนะครับ
I can only imagine. I can only imagine.
ตอนเด็กๆก็พามาว่ายน้ำ
Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still?
ครับว่าย น้ำไปนะครับก็
Will I stand in your presence?
ลากลูกไปด้วยฮะบน เรือ ยางครับ
To my knees will I fall?
เข้าแข่งขันไตรกีฬาครับ
Will I sing hallelujah?
ดูว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า
Will I be able to speak at all? I can only imagine. I can only imagine. I can only imagine when that day comes, when I find myself standing in the sun. I can only imagine
คนอื่นเขา
when all I will do
ขึ้นไปแล้วนะฮะแต่นี่ต้องยังอุ้มลูก
is forever,
ไปนั่งบนจักรยานต่อ
forever worship you. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Yeah, I can only imagine. Yeah, surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall?
แล้วก็เรียนหนังสือจบ ปริญญาด้วยนะครับจบปริญญาตรีด้วยนะครับ
Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only I can only imagine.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 
สรุปว่าเข้าไตรกีฬาในสถิติที่ดีด้วยครับ
I can only imagine when all I will do is forever, forever worship you.
I can only imagine.
I can only imagine.
พิมพ์คำว่าอะไรครับ คำว่าแคนแปลว่าอะไรครับ เก่งจังเรียนภาษาอังกฤษจากที่ไหนมาฮะ <laughs> ถูกแล้ว ถูกแล้วนะครับ คืออันนี้ผมเอาคลิปอันนี้มาให้ดูเพราะว่า เวลาที่เรามีความรักแล้วก็มีจินตนาการเนี่ยนะครับ เราสามารถทำอะไรให้เกิดขึ้นก็ได้ครับ ทุกสิ่งเป็นไปได้หมดครับ Anything is possible ครับ ที่คนบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ ถ้าเรามีความรักความรักกับตัวเอง ความรักกับคนที่เราจะส่งความรักตรงนั้นนะครับการเดินทางถ้าเราจะเดินทางจากจุด A ไปจุด B นะฮะเราใช้หลักการเหตุผลได้ใช้ตรรกะ แต่เราสามารถจะเดินทางไปไหนก็ได้ครับ ด้วยพลังแห่งความรักและพลังของจินตนาการ ซึ่งพวกเราทุกคนมีนะฮะแต่เราต้องดึงตัวเองและเราต้องหันกลับมาเข้ามาหาจิตใจของเรา อะไรคือสิ่งที่เรารักที่สุด อะไรคือหัวใจของเรานะครับ ถ้าเราหาหัวใจของเราเจอเราก็จะเป็นสุข แต่ถ้าเราหาหัวใจของเราไม่เจอเราไม่มีวันเป็นสุข นี่คือตัวอย่างที่ดีมากนะฮะที่จะทำให้เราเห็นว่าทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับ แต่เดี๋ยวเนื่องจากว่าผมวันนี้มี อะไรที่จะ อยากให้ทุกท่านได้ลองปฏิบัตินะครับ คือ ชีวิตของพวกเราอะครับคือชีวิตที่วิเศษที่สุดนะฮะเพราะว่าทุกท่านเนี่ยตอนนี้จะได้มีโอกาสไปสัมผัสกับผู้ป่วย ผมเนี่ยเข้าไปบ่อยนะฮะและผมมีความรู้สึกตั้งแต่เด็กๆแล้วว่า ชีวิตที่ธรรมดาธรรมดาที่เรามีนั้นนะครับ คือชีวิตที่วิเศษที่สุดแล้วล่ะครับ ชีวิตที่เราหายใจได้เอง ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจจริงไหมครับ จริง เพราะฉะนั้นทุกลมหายใจของเราหายใจให้เป็นสุขที่สุด ชีวิตที่เราเดินไปเดินมาได้เองนะครับ คือชีวิตที่วิเศษที่สุดแล้วครับ ชีวิตที่เรารับประทานอาหารได้เอง ลิ้มรสอาหารได้เอง กลืนได้เอง คือชีวิตที่วิเศษที่สุด ไม่ต้องไปสรรหาอะไรที่มันวิเศษไปกว่านี้ ไม่ต้องให้ใครมาเข็นเรานะครับ ไม่ต้องให้ใครมาป้อนข้าวให้เรา ไม่ต้องมาให้ใครมาหายใจแทนเรา เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตของเราให้เต็มที่ที่สุดเลยครับ ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดเลยครับ และเราจะมีพลังมากๆ ในการที่เราจะลุกขึ้นมาดูแลผู้อื่นนะครับ ผมเนี่ยมีตัวอย่างของบุคคลที่เป็นประเภท X-Men ฮะ ผมก็สงสัยเหมือนกันว่า X-Men เหล่านี้ทำไมเขามาหาผมเจอได้ไงนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับอเล็กซานเดอร์กับแคโรลินทอสกา เขาจะมาเมืองไทยอีกเดือนมกราคมนะครับ เขาเป็นใครครับ เขาเป็นคนที่มีพลังในการรักษาคน ใช้พลังจิตครับ นะครับ Input Output 100% ทางการแพทย์ไอตัวกระบวนการ process ยังดูไม่ออกว่าเขาเอาอะไรเข้าไป treatment เข้าไปดูแลนะฮะ แต่ทั่วโลกเลยครับ 100% เป็นอย่างนั้นหมด เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน spinal healing spinal straightening คือการจัดกระดูกสันหลังคนให้ตรงครับ นะฮะ ซึ่งเวลาที่เขารักษาเนี่ยนะครับ เรายังไม่ทันรู้ตัวเลยเขารักษาแล้วนะครับ ผมเอาให้เขาวัดขานะฮะแล้วล่าสุดปีที่ผ่านมาก็เป็นพันๆคนรีซอร์นักฟุตบอลของเรากระดูกขาไม่เท่ากันนะคนเราเวลาที่เราโตขึ้นมาเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังนะฮะ เขาเนี่ยส่งพลังของเขาเนี่ย ยังไม่ทันรู้สึกตัวเลยฮะไม่ถึง2วินาที วัดอีกทีหนึ่งฮะอันนี้บันทึกเทปไว้เลยครับ ขาเท่ากัน ดึงก็ดึงไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะครับ ครั้งแรกที่เขามาเมืองไทยครับ เขาอีเมลมาหาผมบอกว่าเขาจะรักษาคนให้30คน ไม่คิดอะไรเลยนะฮะ คือจิตใจเขางดงามมาก แล้วก็เป็นเยอรมันอายุ50กว่า แต่ดูหน้าตาเขาสิครับ ทุกครั้งที่เขาผมเจอเขาอะหน้าเขาเด็กลงเด็กลงทุกครั้งเลย แปลกมากเลยนะฮะ เขาอีเมลมาบอกว่าจะรักษาคนสัก30คน ผมก็ดีใจมาก ผมก็มีรายการของผมก็มีสื่อของผมอย่างเงี้ยนะฮะ ประกาศไปวันแรกครับ คนมา300 ผมก็อีเมลไปหาอเล็กซานเดอร์ ตอนนี้คน300คนแล้วอยู่รักษาไหวไหมเขาบอกยินดีมาเลยมาเลย ปรากฏว่ามาจริงๆครับ นี่ให้ดูนะฮะ นี่ที่ห้องประชุมหอประชุมพุทธคยาครับ มากัน1,000 กว่าคน ลิฟต์ติดไปหมดแล้วฮะรถติดตรงนั้นเลยฮะ คนมาเข็นเขินกันมากันไปหมดแล้วฮะ อย่างนี้เลยครับ นี่แน่นห้องไปหมดเลยนะฮะ นี่อย่างนี้ฮะ เข้ามานะครับ นี่ออกมาข้างนอกห้องประชุมนะฮะ ปิดหมดเลยนี่ในออฟฟิศผมเองครับ วิธีการรักษาของเขาเขาก็ส่งพลังไปไงฮะ แต่สิ่งหนึ่งคือผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะครับ มีเคสหนึ่งครับแม่พาลูกที่กระดูกสันหลัง อายุประมาณ5 ขวบกว่ามาแล้วก็กำลังจะส่งภาษาให้เขาพยายามจะส่งสัญญาณจะชี้คือพูดภาษาอังกฤษไม่ได้พยายามจะบอกเขาว่าเนี่ย ลูกชายตัวเองมีกระดูกงอกตรงนี้ปรากฏไปคลำอีกทีหนึ่งครับหายไปแล้ว ร้องไห้โฮออกไปเนี่ยมีหลายเคสเป็นอย่างนั้นหมดเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีกระบวนการอะไรนะฮะแต่สิ่งที่ผมได้สัมผัสคือ จิตที่เมตตาของเขาฮะ คนแรกเขาเริ่มรักษาตั้งแต่บ่าย 2ฮะและเขาไม่หยุดไม่พักไม่เบรกเลยนะฮะ ไม่เข้าห้องน้ำไม่ทานอะไรตั้งแต่บ่าย 2จนถึงเกือบ4 ทุ่ม คนแรกกับคนท้ายฮะคนที่พัน พลังความรักของเขาเท่ากัน คนสุดท้ายที่รับการรักษาจากเขาเหมือนกับเป็นคนแรก เขาทำด้วยความสุขมากเขาอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง ผมเมื่อสัมผัสผมขนลุกผมเพราะผมนั่งสังเกตอยู่ผมนั่งอยู่ในห้องนั้นผมขอรับพลังงานอยู่ตรงนั้นนะเขาจะรักษาให้ใครก็ตามผมขอรับไปด้วยเนอะใช่ไหม ใช่ไหมฮะขอแบบว่าขอมี sideline หน่อยขอแบบมีอะไรครับมีแรงชิ่งมาหน่อยนะฮะ แล้วเราก็ตั้งกล่องครับตั้งกล่องบอกว่าเนี่ยอเล็กซานเดอร์เข้ามาแล้วเราไม่เก็บตังค์อะไรเลยนะไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับใครอยากบริจาคเท่าไหร่ก็บริจาคนะฮะก็ได้เงินไม่มากเท่าไหร่ก็10,000 กว่าบาทนะฮะผมก็เอาใส่ซองให้เขา ตอนจบครับ เกือบ4 ทุ่มก็ ขอบคุณเขาแล้วก็มอบซองให้ เขายิ้มครับเขารับแล้วเขาก็เอาซองเนี่ย คืนกลับมาให้ผมเขาบอกวันนี้เขามีความสุขมากเลย เขาไม่เคยทำสถิติในการรักษาคนได้เป็นพันๆคน เขาบอกว่าที่นี่มีพลังนะเพราะว่าอะไรเพราะเราปฏิบัติธรรมตลอดเวลาเขามีพลังมากแล้วเขารู้สึกว่าที่นี่เป็นที่หนึ่งในโลกที่เขาต้องเดินทางมาอะไรไม่รู้ดึงเข้ามาที่นี่นะครับแล้ววันนั้นเนี่ยระหว่างที่เขารักษาเนี่ยเราได้นิมนต์พระอาจารย์มิตซูโอะคาเวสโกมาปฏิบัติธรรมด้วยเขาบอกว่าระหว่างที่พระอาจารย์ท่านนั่งสมาธิอยู่เนี่ยพลังเยอะมาก ก็เลยทำให้เขาอยู่ได้ไปจนถึง 3-4 ทุ่มแล้วเขาก็ fresh มากเลยนะครับเขาบอกว่าเอาเงินเนี่ยไปทำบุญอะไรก็ได้อยู่ทำอะไรก็ได้อยู่ชอบปล่อยปลาก็ไปปล่อยปลาทำอะไรก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นที่ผมอยากจะเรียนทุกท่านนะครับคือจิตที่เมตตาเห็นไหม คือคนแบบนี้เขาถึงมีพลังที่พิเศษอย่างนี้ นะครับซึ่ง ทางการแพทย์อธิบายไม่ได้ แต่ว่า Input Output ได้หมดนะครับถ้าใครอยากจะเจอเขานะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นทาง Facebook นะครับประมาณมกราคมเขาจะเดินทางไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะเขาก็จะเดินสายรักษาคนทั่วโลกรักษาฟรีไม่ได้เก็บตังค์อะไรเขาก็ได้รับเขาบอกเขาเป็นแค่ channel ครับของการรับพลังงานนะครับลงมาแค่นั้นเองแล้วจักรวาลนี่มีพลังอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเรารู้จักวิธีการเปิดปิดพลังงานตรงนั้นหรือเปล่าใช่ไหมครับเนี่ยครับแล้วผมโอ้โห เสร็จแล้วเข้าไปรักษาครับเด็กนะฮะเด็กออทิสติกเด็กพิการนะฮะ ช่วงหลังนี้ผมไปช่วยผู้ป่วย HIV นะครับที่ตอนนี้เราถูกไม่ได้รับงบประมาณจากเมืองนอกเราก็เข้าไปช่วยเด็ก HIV ที่ติดเชื้อเนี่ย 20,000 คนพอเขารู้ปั๊บพอเขามาติดตามผมใน Facebook เขาส่งเงินเข้ามาช่วยทันทีทุกครั้งเลยไม่ว่าทำอะไรนะครับ เนี่ยเขาก็ไปช่วยเด็กและดูหน้าตาเขาสิครับ หน้าตาเขามีความสุขอะคือถ้าเราทำอะไรด้วยความสุขอะเราได้ก่อนเลยดูหน้าตาเขา หน้าตาเขาเด็กลงเด็กลงเรื่อยๆทุกปีเลยนะฮะแล้วเขามังสวิรัติครับเขาไม่ทานเนื้อสัตว์ นะครับ เนี่ยเขาไปรักษา นะครับเขาเป็นตัวอย่างที่เห็นแล้วโอ้แล้วบอกในโลกนี้โลกนี้งดงามจังเลยผมก็เขียนไปบอกเขาว่า how wonderful life is when you are in the world โลกนี้น่ามันสวยงามนะถ้าเราได้เจอคนแบบนี้แล้วถ้ามีคนแบบนี้เยอะๆเหมือนกับมีพวกเราทุกท่านในห้องนี้อยู่อย่างนี้เยอะๆเนี่ยแล้วช่วยกันน่ะโลกของเราจะน่าอยู่มากแค่ไหนใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้อยากจะขอเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าถ้าท่านใดจะตามผมไปก็ได้แต่ว่า เข้าไปต่อครั้งเนี่ยไม่เกิน10คนเพราะว่า จะต้องมีการรักษาความปลอดภัยนะครับอย่างที่ผมเรียนว่าแต่ละปีเราจะมีเด็กที่ ต้องโทษนะฮะอยู่ในสถานพินิจเนี่ยปีละ 50,000 และเด็กเข้าเข้าออกออกครับไม่ไปเลยนะครับเนี่ยเด็กนะต้องให้เขาอภัยตัวเองนะเมื่อกี้มีท่านหนึ่งบอกว่าเด็กบางคนไม่รู้จักให้อภัยตัวเองอันดับแรกเลยครับผมให้อภัยก่อนอภัยตัวเองอภัยพ่อแม่ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับตัวเองกับพ่อแม่เด็กทั้งหมดไม่เคยมีใครกอดเขา นะครับซึ่งผมเนี่ยเดินสายไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเกิดผมไม่ว่างผมก็ tag team ฮะ ผมทำงานเป็นทีมเวิร์กคุณแม่ผมไปแทนนะครับแล้วคุณแม่ผมก็มีพลังนะฮะก็เนี่ยแล้วก็เราก็ไปคือไม่ได้เอาของไปให้เขาครับแต่ให้เขามีความรู้สึกว่าเขายังมีที่ยืนอยู่เรายังไม่ได้ตีตราเขาว่าเขาเป็นเด็กไม่ดีเป็นเด็กขี้คุกนะฮะไปยอมรับเขาสายตาเขาจะระแวงมากเวลาเขามองเขาจะไม่มองสบตาครับเขาจะรู้เลยว่าคนกำลังตีตราเขาว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็แต่ถ้าเราไปกอดเขาฮะเด็กบางคนนะฮะ ปล้นฆ่ามาแล้วฮะอายุ19 20นี่แบบฆ่าคนมาแล้วนะฮะ ผู้คุมบ้านบอกคุณนายอย่าไปจับตัวเขานะเพราะว่าเขาติดยาเสพติดเดี๋ยวจะมาไม่ละผมไม่สนใจผมเข้าไปกอดเลยนะครับ แล้วให้โทรศัพท์ไป บอกรักพ่อแม่ตัวเอง ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ